ฉัตรมงคล วันมหามงคลของชาติ ขอน้อมถวายพระพรชัย เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระปฐมบรมราชโองการ ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ซึ่งถือว่าเป็นวันพระบรมราชาภิเษกอย่างสมบูรณ์ ตามโบราณราชประเพณี อันเป็นวันมหามงคลของชาติ นับจากนั้นวันที่ 4 พฤษภาคม จึงถือว่าเป็นวันฉัตรมงคล วันฉลองพระเศวตฉัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน และเป็นวันรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี นับตั้งแต่เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองแผ่นดินด้วยคุณธรรม ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจโดยดำเนินรอยตามพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการสืบสานรักษาต่อยอดและพัฒนาโครงการต่างๆ ก่อให้เกิดผลในการบรรเทาทุกข์บำรุงสุขปวงประชาราษฎร์ดังพระราชดำรัส สิ่งใดที่ยังเป็นประโยชน์ต่อประชาชน ต้องดำเนินการและขับเคลื่อนต่อไป พระองค์ทรงนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ในการวางรากฐานโครงการต่างๆ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้องคมนตรีเข้าไปกำกับดูแลรับผิดชอบงานตามโครงการพระราชดำริในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรให้เดินหน้าพัฒนาต่อไป ไม่ว่าจะเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงแก้ไขการแบ่งแยกและแตกต่างทางความคิด ลัทธิคอมมิวนิสต์ได้เผยแพร่เข้ามาในประเทศไทยด้วยการพัฒนาประชาชนผู้ยากไร้ในถิ่นทุรกันดารในรูปแบบโครงการพัฒนาตามพระราชดำริด้านความมั่นคง โดยวางโครงการนี้ในพื้นที่ด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และปิดเป็นความลับ เพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งและช่วยเหลือราษฎร พร้อมทั้งทรงต่อยอดพัฒนาโดยพระราชทานแนวทางการพัฒนาโครงการเหล่านี้ ให้พัฒนาด้านการเกษตร ให้มีศูนย์ฝึกการปฏิบัติการด้านประกอบอาชีพ ให้จัดเป็นศูนย์กลางส่งเสริมการเลี้ยงปศุสัตว์ และให้มีศูนย์พัฒนาการเกษตร เป็นที่ศึกษาและเยี่ยมชม ในช่วงที่ชาวไทยต้องเผชิญกับโรคระบาดใหญ่ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ทรงใส่พระราชหฤทัยในทุกสุขของประชาชนเป็นอย่างยิ่ง ทรงพระราชทานความช่วยเหลือในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ หน้ากากอนามัย และถุงยังชีพ เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์แก่ราษฎร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ที่อยู่เบื้องหลังโครงการต่างๆ ในพระราชดำริน้อยใหญ่ ที่ล้วนทำนุบำรุงสุข ปวงประชาราษฎรให้อยู่ดีกินดี มีความมั่นคงในชีวิต มีความสุข ภายใต้พระบรมโพธิสมภาร ในโอกาสวันฉัตรมงคล วันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ขอถวายพระพรชัยมงคล ให้ทรงพระเกษมสำราญ ทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน เป็นมหามิ่งขวัญแก่พสกนิกรชาวไทยตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ช่องปันรอยยิ้ม ขอขอบคุณ ข่าวไทยรัฐออนไลน์สำหรับข้อมูล ที่เอื้อเฟื้อให้แก่ช่องปันรอยยิ้มของเราสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ